มินนี่ค่ะออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ คือโพสต์เป็นคลิปกับลูกชายค่ะ คนก็แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจเธอเพียบเลยค่ะสำหรับนางสาวสุชานันท์มินนี่นะคะหนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์ค่ะ พร้อมกับทนายความก็มีการออกมาชี้แจงเรื่องราวที่มีการปรากฏภาพคู่กับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์ ซึ่งเป็นลูกน้องของพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรบอกว่าเธอเนี่ยคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วคุณผู้ชม เธอบอกว่ารูปเนี่ยหลุดมันว่อนไปทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ยอมรับในเรื่องความสัมพันธ์กับพันตำรวจเอกภาคภูมิ รู้จักกันตั้งแต่ปี 2563 ค่ะ รวมถึงมีการคบหากันในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็มีการเลิกกัน เพราะว่าทราบภายหลังว่าเขามีครอบครัวแล้ว แต่พอหลังจากปี 2565 ช่วงปลายปีก็มีการกลับมาคุยกันอีก แล้วก็คบหากันอีกครั้งหนึ่ง เป็นแบบว่าเป็นคนคบหากัน เป็นคนคุยกันเนี่ยนะคะ กระทั่งล่าสุดค่ะ ทางด้านของมินนี่เนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือโพสต์คลิปผ่านทาง TikTok ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปของเธอแล้วก็ลูกชายวัยเกือบๆ 6 ขวบนะคะ โดยมีการระบุแคปชั่นค่ะบอกว่าขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้รู้จักคำว่ารัก แฮชแท็กลูกชาย แฮชแท็กลูกชายคนแรก แฮชแท็กแม่ แฮชแท็ก single mom แม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจากคลิปดังกล่าวเนี่ยพอถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้กับมินนี่เป็นจำนวนมาก แล้วขอให้เธอรอดพ้นจากทุกคดีอีกด้วยค่ะ